โอเค ผมกลับมาแล้ว ผมขอโทษด้วยครับ เพราะว่าเมื่อกี้พอเออแบตเตอรี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ ไอ้แฟบมันเจ๊งไปเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยเนี่ย เออ เออสเตปไม่เอา เออ fuel tank โอเค อย่างแรกเลยเราต้องหา parachute ก่อนอย่างแรก เนี่ย เพื่อ fail solar array อะไรเนี่ย solar panel โอเค สามอัน structure เออ ไม่ได้เราจะทำแบบ basic basic หน่อย แบบ เออเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น เออ อุ้ย ใหญ่เกิน โอเค เราจะมา เอ่ม เรื่องนะ เราทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม โอเค เราจะ เราเอา อีกอันนี้ใหม่อันหนึ่ง เออเกมนี้มันยี่สิบเอ่อสี่ดอลดอลก็เอาไปคนสามกับสามสิบก็ <laughs> คุณไปทำอะไรกัน เออ นั่นแหละคือราคาของเกมนี้ ในมันมีใน Steam แล้วก็ เอ่อ ในเว็บไซต์ของเขานะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไปด้านล่าง เอ่อ ที่เป็นไปเว็บของเขาแล้วซื้อเกมได้เลยครับ โอเค เรามาทำเอ่อ ยานต่อกันนะครับ เอานี้มาก่อน ไอตัวไอพ่นอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ไงเจอแล้วไอตัวพ่น แล้วค่อยอันนี้ แล้วเราก็จะมีอันนึง ตัวไอพ่น นี่ตัวไอพ่น อ่า มี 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 มีธงไทยด้วย เลื่อน อ๋อนี่ไงเลื่อน นี่ไงมีธงไทยด้วยไอเนี่ย โอเค เอาไอตัวนี้ เออสาม เราจะหาไอตัว เออ โอ้โห ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน ไม่ใช่ อันนี้ใหญ่เกินแล้ว นี่แหละ เออ อึ๊บ อืม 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 โอเค ลงมาด้วย มันจะได้ไหมเนี่ย โอเค งั้นเราแค่เป็นอย่างนี้ก็พอ เอ่อ อ่ะอ่ะไอ้ตัวนั้นหายไปไหนอ่ะ เออ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้บอกมี เออ ใช่ละ ตัว เราต้องการตัวไอพ่นด้วย ไวพ่น โอเค เอาตัวนี้ออกมา แล้วก็พ่นไอพ่นตัวนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆ โอเค เราจะมาเขียนกันว่า เออ ไทยทีวีสามช่องไทยทีวีช่องสาม Station Space Station Space ไทยทีวีช่องสามเขียนอะไรดี เอ่อไทย Space Space Station กัน โอเค พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันเลยนะ เฮ้ย เราต้องการไอ้พาราชูทเปล่าเนี่ย เอาไปเผื่อกัน Launch เลย เราจะมีเจบไดอาด้วยนะ คิดว่าเราน่าจะมีเจบเดเจเนี่ยเจบไดอาบิลแล้วก็บ๊อบ โอเค เราจะมาโอ้ย เราจะมาเริ่มกันเลยนะ สาโอเค โอเค พร้อม เราพร้อมแล้ว เราก็จะสาม สอง หนึ่ง ไปเลย หรือเร่งความเร็ว นี่ไงเราออกไปแล้ว นี่คือนานๆทีผมได้เล่นนะ นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อย เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ผมได้ดาวน์โหลดมาเลยช่วงเนี้ย โอเค พอถึงตรงนี้เราก็น่าจะเอียงแล้ว ไว้ตรงกลางๆพอเดี๋ยวหมด อ่านั่นไงดวงจันทร์ ตรงนั้นมีสนามบินด้วย โอเค เราก็น่าจะเริ่มเอียงได้แล้ว เอียงไปสักเท่านี้ เราก็น่าจะเริ่มเบาได้แล้ว ปัญหาเรา เรามีปัญหาแล้ว อืม อืม เบาก่อน กด M map โอเค เราจะต้องขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง เราต้องขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง ชิบหายแล้วเราต้องหันขึ้น แล้วเราต้องหันขึ้น เราต้องหันขึ้น ใช้ mission นี้ fail แล้วแหละ <laughs> mission นี้ fail เพราะว่าผมทำผิดเอง revert to launch เอ่อขอโทษนะครับอันอันนี้เป็น sandbox mode ผมก็จะทำคล้ายๆแบบของจริงเลย แต่ในความจริงไทยไม่มีเอ่อ Space Station ครับ ที อาร์ เต็มความดันคิดว่าเผื่ออย่างเงี้ยเลยว่ะอ่ะไป ไม่ไป อุ้ยอย่างเงี้ยลองเดี๋ยว อุ้ยจะลางระเบิดได้ไงมะอย่างเงี้ยดีกว่าไหมเนี่ยน่าอย่างงี้ได้น่าจะดีกว่านะ บินง่ายกว่าด้วยอะ อุ้ยไปเร็วกันละสามร้อยมีเมตร เมตรต่อวิโอ้โหอุ้ย ช้าลง แล้วกำลังออกนอกชั้นบรรยากาศแล้ว หมด ไปต่อ หยุด M โอเค ตรงนี้ละ add maneuver ไปเลย เราจะมาเข้า orbit กันเลยนะ เราก็จะ โอเค อย่างนี้เลย นะ ให้มัน อย่างนี้เลยเดี๋ยวโอเค burn in หนึ่งนาที เร่งเวลา ต้องรอ เอ่อ ระหว่างนี้ผมก็จะ เอ่อ อธิบายว่าผมจะทำอะไรครับ เอ่อ เอ่อ ความอธิบายคือ เอ่อ ผมจะทำให้เป็นแบบ เราอยู่ในอากาศแล้ว โอเค ผมจะทำให้แบบคล้ายๆ sandbox mode ที่เราทำให้เป็นดาวเทียมเยอะๆเลยเหมือนคล้ายๆในโลกจริงครับ โอเค อีกสี่สิบวิ เร็วขึ้นอีกได้ไหมโอเค เราอยู่ในอวกาศแล้วนะ โอเค เราจะเอียงหาไอ้โน้ตเองครับ โอเค สาม อ่ะ เราต้องเบิร์นแล้วอ่ะ มันจะ work ป่ะเนี่ย เร่งมีอีกเยอะเลย โอเค Electrical Charge ยังมีอีกเยอะเลย อุ้ย เดี๋ยวผมขับเองก็ได้ โอเค พลังงานหมดเหรอ นั่นไง อีกแล้ว เออ โอเค กว่าจะขึ้นได้นี่ โอเค เราก็น่าจะมี เอ่อ เอาอันนี้ออกแทน เราจะเข้าใกล้ยังไง ซูม เออ เราจะเข้าใกล้ยังไงอะ Symmetry Radio Radio อืม อุ้ย เราจะ ถ้าคนรู้ว่าเลื่อนยังไงบอกผมด้วยครับ เออ นี่แหละ สามอัน แล้วก็พอปล่อยปุ๊บ โอเค เรามาเริ่มกันอีกครั้ง ถ้าผมเล่นความเร็วได้ผมก็จะเล่นความเร็วนะครับ โอเค อย่าล้มนะ อย่าล้ม พอละ สาม สอง หนึ่ง ตัวกลางลงมาด้วย โอเค ไป โห ไปเร็วอะ เครื่องไม่ไหม้อะเนี่ย ทั้งหมดไป ปล่อย เมื่อกี้ผมเปลี่ยน เออ ไอ้นี่ระหว่างกลางอากาศนะครับ โอเค เดี๋ยวทั้งหมด ต้องเก็บพลังไว้ด้วย เจ็ด โอ้โห มันแรงเกินไปเปล่าเนี่ย หมด โอเค Add maneuver Add maneuver ครับ เอานี้ก่อน แล้วก็พื้แล้วก็อันนี้ขึ้นมาอีกหน่อย นี่ครับ เออหันหันละหันหัน อืม อย่างนี้จะ work ไปเนี่ย อันนี้ไงอย่างนี้เลย โอเค เอานี้ขึ้นมาอย่างนี้เลย ปล่อย ปล่อย not ทีโอเค เร่งเวลาหน่อยหนึ่งละ อีกสิบวิหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ต้องปล่อยไว้หนึ่งนาที โอเค หวังหวังว่ามันไม่ระเบิด <laughs> หวังว่ามันคงมีเอ่อพลังงานพอนะ ปังปังมาอยู่ด้านล่างเนี่ย โอเค โอเค มันกำลังขยายอยู่นะครับ โอเค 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 โอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้ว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 หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาเจ๊งตอนนี้นะ อย่ามาเจ๊งตอนนี้นะ อย่ามาเจ๊งตอนนี้นะ ถ้าเจ๊งนี่โกรธเลย โอเค โอเค โอเคโอเคแล้วแล้วแล้วอีกหน่อยนึง โอเค สอง หนึ่ง ปูเรียบร้อย อีกหน่อยก็ได้ ให้พลังงานหมดไปเลย พลังงานหมดแล้วใช่ไหม โอเค ปล่อย เชื่อ โอเค แล้วก็เอา extend ได้แล้ว เอา panel ออกมาได้แล้ว โอเค แล้วก็หันเข้าพระอาทิตย์ โอเค ครั้งแรกที่ โอเค นี่คือครั้งแรกที่เรา เออ นี่คือยาน เอ่อ อะไรอะ Space Station แรกของเราเนี่ยเป็นคนไทย อะไรเนี่ย <laughs> มันจะมาชนอยู่แล้ว โอเค Space Center Leave anyway โอเค เออขอบคุณมากครับที่รับชม เอ่อ ไลค์ subscribe แชร์เพื่อนๆ ใครก็ได้ครับ โอเค Thai Space Station อะไรอ่ะ นี่เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย What it อันนี้เรา save เปล่าเนี่ย อ้าว เราไม่ได้ save ครับ โอเค อันนี้เป็น fail ครั้งแรกของเรา เอ่อ ขอบคุณนะที่รับชมครับ เอ่อ โอ้โห โคตรสวยอ่ะ <laughs> ดีครับ โอเค เออขอบคุณมากครับที่รับชม ไลค์ subscribe แล้วก็เขาเอ่อ subscribe เพื่อมันจะมีอีกนะครับ ขอลาก่อนครับ บ๊ายบาย
Drop, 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 drop the bassline. Are you ready?